นั่งซาเล้ง คุณยายออส
เคยนั่งเหรอซาเล้ง
<laughs> คุณยายออสอายุ 75
<laughs>
พี่ออสที่จริงต้องพี่ออสค่ะ
พี่
คนขับอายุ 75
ใช่
<laughs> คนนั่ง 73
และ60 กว่าตามลำดับ
<laughs> เข้ามาสิ มาดูเนี่ย โอ้โห <laughs> เออ อืม เออ
คนมีฝีมือที่จะเรียงได้ มันถึงจะไม่ล้มลงมา
เปิดตรงนั้นนอกเขาก็เจ้าต้องละแม่นี่ข้าวว่าให้ซุกตรงนี้ซุกแล้ว
อ๋อ
อ๋อ
อันนี้คือสุกแล้ว
โอ้ยนี่
อันนี้สุกแล้วนี่อันนี้คือยังไม่สุก
ดูคนสวัสดีค่ะ คนนี้
สวัสดีค่ะ
ตัวนี่ตัวโตนะ
สวัสดีจ้า
เข้ามาอยู่ข้างใน
เออ
แล้วมีฝีมือ
อันนี้เขาออกมาแล้วสินค้าได้เกรดเออยู่นี่แหละ
อ่ะพี่เต่าขอ
อ๋อนี่เหรอ
พ่อค้าคนกลางมารับนี่
อ๋อพ่อค้าคนกลางจะมารับที่นี่
ไม่ได้มาซื้อฮอตบอนเดี๋ยวขายนะเหรอ
นี่ไง อันนี้เผาแล้วนะเล็กเผาแล้ว
อืม อืม
เดี๋ยวซื้อครกเนี่ยไปฝากเพื่อน
มันเป็นสินค้าเกรดเอ
อืม
เป็นหินแล้วเผาจะเป็นหิน
อ๋อ
อ๋อ มันเหรอ
เออนี่เผาจนเป็นหิน
เนี่ย
ทีแรกมันก็เป็นดินอย่างนี้แหละ
ค่ะ
ดินแล้วก็ไปแช่แช่แล้วก็นวดนวดมันก็เป็นดินเหนียว
อ๋ อ
อืม
เหนียวแล้วก็มาปั้น
นี่คุณป้าเจ้าของ
ปั้นแล้วก็มาแห้งแล้วก็มาเผา
อ๋อ ค่ะ
เผาอย่างนี้มันอันนี้มันสุกแล้ว ค่ะ
อ
แล้วสีอย่างนี้แหละค่ะ
ืม
ซื้อเขาจ่ายตังค์แล้ว
อืมเหมาไว้ละ
มาจากอุบลมั่งมาจากร้อยเอ็ดมั่งมาจาก
อืม
ทั่วสารทิศแล้วแต่พ่อค้าอยู่เขาก็มารับไปขาย
อืม ค่ะ
อันนี้
ทำมานานหรือยังคะเนี่ย
โอ้ยที่ถ้าปู่ย่าตายายอันนี้เขาบ้านเรียกบ้านไห
บ้านไห
บ้านไหก่อนมันเป็นโอ่งนะแต่
ค่ะ
อ่าฮะ
เออ
แล้วก็ไหใบใหญ่ไงเป็นไหเป็น
ค่ะ ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ทำแล้วทำครกอย่างเดียวทำแล้วมันมีคนมาซื้อเขาสั่งอย่างจะครกอย่างเดียว
อ๋อ ทำครกเลย อืม อืม
แต่ก่อนมีแต่ไหแล้วก็ไหปลาร้าไหอะไร
อืม ดิน ดินเขาบอกว่าเป็นดินอะไรนะดินอย่างเทพ
ดินเหนียว
ดินอย่างเทพเหมือนเทพประทานอะไรเงี้ย
ดินอย่างเทพ ดินแบบเทพประทานคือมีที่เดียว
นี่ไงนี่ไงเธอนี่ท้ายบ้านนี่ที่เดียวนี่เลยขุดไม่หมดสักที
อืม เหรอขุดมาเป็นร้อยปี
หมดแล้วมันก็ ขึ้นมาอีกหมดแล้วมันก็ขึ้นมา
โอ้ หมดแล้วขึ้นมาใหม่อีก
ค่ะหมดแล้วขึ้นมาหมดแล้วขึ้นมา
โอ้โห
เราขุดได้แต่เฉพาะหน้าแล้งเพราะหน้าฝนแล้วมันขุดไม่ได้ตอนนี้มันยังมีน้ำอยู่น้ำแห้งแล้วก็ขุด
ค่ะ อ๋อ อ๋อ
ค่ะค่ะค่ะโอ้ยตั้งแต่ปู่ย่าตายาย100 ปี200 ปีเกิดมาก็เห็นอยู่อย่างนี้แหละ
ก็เจอแล้ว อืม
แต่แล้วก็สืบทอดมาแล้วก็ทำให้ ลูกหลานหลานรุ่นเด็กที่นี่เขาก็มีงานนี้นะทำเป็นแล้วนั่นน่ะ
อ๋อ ก็ฝึกกันขึ้นมา
ฝึกกันขึ้นมาเขาทำเป็นแล้ว
อืม เห็นบอกว่าเข้าไปเรียงครกในนี้เนี่ย ต้องฝีมือไม่ธรรมดา ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ต้องฝึกกันมา
แต่อย่างแม่อย่างนี้ก็แก่แล้วก็ไม่ได้ทำให้ลูกทำแล้วเราก็ดูลูกเขาก็ทำ
ค่ะ ฝึกลูก
ดูแล้วเศรษฐกิจดีนะ
ดีดีดีมากมากด้วย ถ้าขยันนะ
ทรัพย์ในดินสินในน้ำเนาะ
Dum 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 dum. Dum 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 dum. Dum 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 dum. Dum dum dum.